เฮีย
อืม
หนูจะไปทะเล
ก็ไปอ่ะ
หนูจะไปจิกอะ
เอ้านี่จิกนี่งานถนัดมึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เฮีย jigging อะ jigging อะ
อ๋อมัน jigging
ใช่
แล้วทำไมสบายแล้วว่า
ก็หนูอะยังไม่มีคันเลยดี
โอ้ยนู่นน่ะเต็มร้านเลยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ มาเลยน่ะไปเลือกกันเลย
มันไม่ใช่เฮียหนูอยากได้แบบ
ไม่ใช่ไง
เบาๆสีสวยๆแบบสวยๆเหมือนหนูอะแล้วก็แบบผู้หญิงผู้หญิงอะ
โอ้โห แต่เบา
เบาๆสวยๆใช่
ๆสวยด้วย
เฮียมีไหม
มา อันนี้ไม่รู้จะเบาสำหรับเองวะนะไม่รู้จะสวยไปนะ อืม
โหยเฮีย
ได้
เบาไปไหนเนี่ย
เอาก็มึงจะให้เบาๆแล้วว่ะ
เบามากสีสวยด้วย
งานสีได้ไหม เพราะว่ามันเบา
เบาจริงเฮีย
เออแล้วผู้ชายก็ชอบขนาดนี้เว้ยสองสี่ เล่นเล่นเหยื่อได้ถึงนู่นน่ะร้อยกว่ากรัมสองร้อยกรัมสบายสบายเล่นไปอ่าวไทยไม่ใช่เหรอ
อืม ใช่เฮียไปเอาไทย
เออไปอ่าวไทยก็ใช้ขนาดนี้กำลังดีแล้วเขียนว่ากี่ฟุต
กำลังดีใช่ไหม มันเขียนว่าหกฟุตสามเฮียกำลังดีหนูว่า
นั่นแหละก็คือหกฟุตสามนิ้วท่อนเดียว
อืม
ไม่มีต่อนะไม่มีต่อนะนี่ท่อนเดียวเลย
ไม่มีต่อ
เออไม่ต่อเลยแล้วก็เบาวิวเลยของโอคุม่า
ใช่ เบาจริงเฮีย
เรื่องความเหนียวไม่ต้องห่วง
เฮีย
อะไร
งัดกระหนกปะ
ทำไมทำไมต้องมาใกล้กันเลย
ไม่ใช่งัดคันเบ็ดนะ อยากอยากลองงัดด
อ๋อให้มึงจับดิมึงก็งัดไปอ่าเดี๋ยวจับให้
ู เอาเลยนะ
เอาไปไป
ได้อีกไหม
เอาเอาเอาเต็มที่มึงมา
อืม
เอาเอาสวยไหมแอ็กสวยไหม
พอใจแล้วเฮีย
<laughs> อ่ะจัดไปดิ
มันแพงไหมเฮีย
โอ้ยพันกว่าบาทเอง
พันกว่าบาท
เออ
โหถูกด้วยเบาด้วยสวยด้วยเฮียพันกว่าแล้วมันกว่าเท่าไหร่หนึ่งเก้าเก้าเก้าเปล่า
ครับ อืม โอ้ใช่พันเจ็ดพันแปดที่แรกพันนี้แหละ
อ๋อ ขอบคุณค่ะเฮีย
เอาเฮ้ยตาก็เฮ้ยโอ้โหนี่ทุกทีเลยเต็มบ้านเต็มช่อง